ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องของพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ skin ปืนนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น เอ เค มังกรอย่างที่พี่ถืออยู่นะครับน้องๆแล้วก็สกาชมพูแล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด ก็ยังมีนะครับเออสำหรับน้องคนไหนนะครับที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่ไม่มี skin ปืนเล่นนะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาเอาโค้ดในช่องของพี่แล้วก็เอาไปใส่ได้แล้วก็มี skin ปืน rare ๆไซส์กับเขานะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปที่อยู่ตอนนี้นะครับน้องๆก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าคลิปหน้านะครับพี่จะมาสุ่มบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะหรือว่าสุ่มคอมเมนต์แจกบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งบัตรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะใครที่ดูคลิปที่อยู่ตอนนี้นะครับก็รีบคอมเมนต์ไว้เลยนะครับน้องๆเออเพื่อจะได้แบบว่าพี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แล้วก็เอาไปแจกบัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งบัตรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วิวนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกตัวละครเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมในช่องของพี่นะครับแล้วก็ ทุกคนนะครับสามารถโหวตได้ตามใจนะครับตอนนี้นะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์นะครับไปโหวตอีกทีหนึ่งเนาะหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆสำหรับคนสำหรับคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ช่องพี่ก็น่าจะรู้นะครับกับกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากโหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองก็รอวันเสาร์ได้เนาะน้องๆเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับยังไม่เข้าใจกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือแบบว่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับโหวตได้ตามใจนะครับน้องๆอยากได้อะไรก็สามารถโหวตได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็วันเสาร์นะครับไปโหวตกันอีกทีนึงจะเป็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับหมายเลขได้ชนะนะครับก็จะได้รับของไปเลยในวันอาทิตย์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆพี่ได้นะครับน้องๆทุกๆวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนของพี่เวลาพี่อัพคลิปเนาะก็จะได้ไม่พลาดโค้ดดีๆหรือว่าโค้ดใหม่ๆที่พี่อัพลงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่กดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องๆก่อนที่เราจะไปเอาโค้ดหรือเอา skin ปืนนะครับพี่จะขอรายงานกิจกรรมนิดนึงนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็มีแต่กิจกรรมที่น่าสนใจโคตรๆเลยนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวแรกก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆ ก็เป็นกิจกรรมตัวละคร เอ หลอกลดราคานะครับน้องๆก็คือลดถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ตัวละคร เอ หลอกนะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆมันจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนาะแล้วก็จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลากันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับจาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจะเหลืออยู่เพียง เก้าสิบเก้า เพชรนะครับน้องกับตัวละคร เอ หลอกตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องคนไหนที่ท่าตัวละคร เอ หลอกหรือว่ารอตัวละคร เอ หลอกนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมที่สองนะครับน้องที่จะเข้ามาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆ ก็เป็น skin รถเฟอร์รารี่ตัวนี้นะครับน้องๆที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับก็จะเข้ามาในสไตล์แบบว่าให้เราสุ่มกล่องแบบรถกระบะนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับรถที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่า skin รถคันใหม่นะครับน้องก็คือ skin รถเฟอร์รารี่คันนี้นะครับก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับรถ skin ตัวนี้นะครับหรือว่า skin รถตัวนี้นะครับน้องๆเออก็เป็น skin รถเฟอร์รารี่นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆยังเหลืออีก skin รถหนึ่งนะครับก็เป็น skin รถจิ๊บนะครับน้องๆที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับกับ skin รถจิ๊บเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องกับ skin ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับก็เป็น skin รถจิ๊บสีแดงดำตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือพี่เชื่อว่าไม่มีคนขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า skin รถจิ๊บมันเป็น skin แบบว่าไม่ใช่แต่ skin นะครับน้องรถจิ๊บดีกว่านะครับแบบว่ามัน scope ก็ติดนะครับหรือว่าเราจะยิงปืน scope ไปก็ติดนะครับสำหรับใครที่รถจิ๊บเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ skin เท่แค่ไหนก็ไม่มีคนขึ้นหรอกครับน้องๆเพราะว่ามันตายเร็วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ขึ้นรถจิ๊บเนาะ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนฟาร์มานั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับที่เคยมาขายแล้วนะครับน้องแต่วันนี้เขาจะเอากลับมาขายอีกเนาะกับ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็เข้ามาสไตล์แบบว่าให้เราสุ่มเป็นกล่องนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากสุ่มก็มาสุ่มได้นะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องงั้นเรามาดูในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาดีกว่าเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับน้องๆสำหรับเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟหลักของเรานั่นเองนะครับน้องๆเออก็เป็นกิจกรรมตัวแรกก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ราชาเจ้าสังเวียนตัวนี้นั่นเองนะครับก็เข้ามานานพอสมควรแล้วนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าเนาะวันที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับจนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลานั่นเองนะครับน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ซื้อไอเทม แว่นตาตัวนี้นะครับน้องก็คือ pre-order ตัวนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อนักคอมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเสื้อยืด oversize นะครับน้องเออกับสำหรับเสื้อยืดนักคอมตัวนี้เนาะก็ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับน้องก็มีสองสไตล์นะสไตล์แรกจะเขียนคำว่าคอมเนาะแล้วก็มีหน้านักคอมนะครับน้องๆอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็สไตล์ที่สองนะครับจะเขียนคำว่า Free Fire นั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าสวยเนาะจะเป็นสีดำนะครับน้องส่วนสีขาวจะมีมาหรือเปล่าหรือว่าจะมีตามหลังมาหรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้นะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้หรือว่าสำหรับเสื้อ oversize ตัวนี้นะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ก็เล่นกิจกรรมตามที่เขาบอกเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปดูในเว็บเขาได้นะครับกับกิจกรรมตัวนี้เนาะแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ไม่ใช่สำหรับสายฟรีเนาะก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสำหรับสายเติมนะครับเพราะว่าต้องได้ซื้อแว่นตาตัวนี้นะครับน้องๆก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะครับก็ไม่ใช่สำหรับสายฟรีเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็สายฟรีก็อดไปนะครับกับเสื้อตัวนี้หรือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ดูคลิปพี่ได้นะครับก็พี่มีแจกสำหรับกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับก็มาต่อที่กิจกรรมสายฟรีกันเลยดีกว่านะครับน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับสำหรับสายฟรีก็เป็นแบบว่า ห้า วันมันถึงศุกร์นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะวันนี้นะครับเป็น skin ปืนระเบิดตัวนี้นะครับแต่ไม่ใช่ skin ปืนระเบิดอย่างเดียวนะครับน้องๆก็คือในกล่อง skin ปืนระเบิดนี่ครับมันยังมีแยกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกซองเนาะลูกซองเก่าหรือลูกซองยาวนั่นเองนะครับน้องๆเออก็ถือว่าอัตราการลั่นหนึ่งนะครับใครๆก็อยากได้นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ไปสุ่มได้ไปเล่นได้นะครับน้องๆครบตามเวลาที่เขากำหนดนะครับแล้วก็เอามารับกล่องตรงนี้เนาะแล้วก็เอากล่องตรงนี้นะครับไปเปิดแล้วก็จะได้เป็น skin ปืนถาวรก็มีนะครับน้องเออสำหรับน้องคนไหนนะครับที่โชคดีก็จะได้เป็นถาวรกันเลยทีเดียวนะครับกับ skin ตัวนี้เนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องก็ ตอบคำถามสุดสัปดาห์กับการแข่งโปรลีกนั่นเองนะครับน้องก็เขาจะถามเกี่ยวกับโปรลีกเนาะน้องๆก็สามารถมาตอบได้ตรงนี้นะครับก็มีหลากหลาย item นะครับที่ให้เขาแจกหรือว่าเขาแจกให้นะครับน้องก็เป็นลูกซองถาวรแล้วก็อะไรต่างๆมากมายนะครับก็ดูได้นะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้เนาะน้องๆก็น่าจะรู้ดีนะครับสำหรับใครที่เล่น Free Fire อยู่แล้วนะครับน้องๆแต่บางคนก็ตอบไม่ถูกนะครับกับกิจกรรมตัวนี้ใครที่ตอบไม่ถูกก็มาเอาคำตอบจากพี่ได้นะครับเพราะว่าพี่ตอบถูกทุกอันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องกับกิจกรรมตัวเมื่อกี้นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านั้นนะครับน้องงั้นเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างเนาะว่าร้านค้านะครับมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับน้องๆสำหรับร้านค้า อันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นซุดตัวนี้นั่นเองนะครับน้องที่พี่รายงานไปเมื่อกี้เนาะราชาเจ้าสังเวียนตัวนี้นั่นเองนะครับน้องแล้วก็ ในส่วนต่อมาก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับน้องก็คือที่เข้ามาหลักๆ ก็น่าจะเป็นกล่องตัวนี้นะครับก็เป็นกล่องซุดตัวนี้นะครับน้องๆก็ครั้งแรกอยู่ที่ สามสิบ เพชรนะครับแต่เขาลดราคาเหลือที่ ยี่สิบห้า เพชรแล้วนะครับน้องก็สามารถมาสุ่มได้นะครับน้องเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะในนั้นก็มีซุดแรงๆมากมายมากมายนะครับน้องก็แบบว่ามีซุดเยอะแยะมากมายเนาะน้องๆเนาะในนั้นด้วยนะครับน้องๆเออสำหรับใครที่อยากได้ซุดก็สามารถมาสุ่มได้นะครับแล้วก็สำหรับ skin ปืนนะครับที่เข้ามาแจกวันนี้นะครับน้องๆก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับก็ถือว่านี่นะครับที่พี่รายงานไปเมื่อกี้ก็เป็นลูกซองตัวนี้นะครับก็อัตราการลั่นหนึ่งนะครับแล้วก็ลดระยะแล้วก็บวก magazine นะครับน้องๆก็จากที่ ห้า ลูกก็จะเป็น แปด ลูกกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ได้กล่อง เอ็ม แปด ตัวนี้หรือว่ากล่องอะไรนะครับที่พี่ทำการแจกได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นะครับน้องก็ขอมาได้เนาะสำหรับใครที่อยากได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับน้องๆก็สามารถ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะมาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับคลิปนี้เนาะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วก็คลิปหน้าพี่จะมาสุ่มบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะให้คนหนึ่งนะครับน้องๆ ก็แปลว่าพี่จะแจกให้คนหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็อยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปพี่นะครับก็สามารถลงไปเอาได้นะครับน้องๆก็เป็นโค้ด skin ปืนนะครับไม่ว่าจะเป็น skin ปืน เอ เค มังกร SCAR ชมพูหรือว่า เอ็ม แปด นะครับน้องๆก็อยู่ใต้คลิปพี่เนาะก็ลงไปเอาได้นะครับสำหรับโค้ดนะครับน้องๆสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆคนหนึ่งต่อหนึ่งไลค์แล้วก็คนหนึ่งต่อหนึ่งแชร์นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็สามารถโหวตได้ตามเคยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย